หลังจากที่เราได้มีโอกาสเยี่ยมเยียนหมู่บ้านของ ชาวเขาครั้งที่แล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยมเยียนอีกหนึ่งหมู่บ้านครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านชาวเขาของที่นี่เหมือนกัน วันนี้เป็นโอกาสดีที่เราจะได้เจอทั้งวิถีชีวิต รวมถึงการใช้ชีวิตการดำรงชีพ อาชีพ และมีข่าวดีสำหรับเราด้วยครับ วันนี้เรามีโอกาสได้เข้าร่วมกับพิธี ที่ถือว่าเป็นพิธีสำคัญของหมู่บ้าน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อนเลย ผมเองก็ไม่คาดฝันเหมือนกันว่าจะได้มาเจอนะครับ หวังว่าวันนี้คงเป็นโชคดีของเรา ที่เราจะได้สัมผัสอะไรดีๆ ที่ขอบด้งครับ รู้สึกว่าที่นี่ ความเก่าแก่มีเยอะกว่า บ้านเมื่อวาน อย่างที่ได้ข้อมูลมาเลย คือ เป็น หมู่บ้านที่ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์แบบดั้งเดิมไว้เยอะมาก ที่บอกว่าวันนี้ได้เข้ามาที่หมู่บ้าน ขอบด้งครับ ก็ จังหวะดีพอดีเลย เรามาเจอพี่เขาแล้วพี่เขาก็พี่จากาก็พาเรามาในหมู่บ้าน ไปจ้าเอกับคนเยอะๆ ผมก็ไม่ทราบว่าเขาทำอะไรกัน ก็เลยสอบถามดูว่าเขาทำอะไร ได้คำตอบว่าตอนนี้เขากำลังจะมีพิธี แล้วเขาก็กำลังจะ หาคนไปช่วยตัดไม้ครับ ตัดไม้เพื่อที่จะเอามาสร้างบ้าน เพื่อประกอบในวันที่มีพิธีกรรม นะครับ หรือว่าพิธีขึ้นปีใหม่ของชาวเขาเผ่ามูเซอร์ดำครับเขาก็เลยเลี้ยง เจ้าภาพเป็นคนจัดการเลี้ยง คนที่เห็นทั้งหมดเลย คือคนที่เห็นทั้งหมดเนี่ยคือเขาขอแรงเพื่อจะช่วยกันไปตัดไม้ข้างล่าง เมื่อขอแรงเสร็จปุ๊บทางเจ้าภาพก็จะต้องฆ่าหมู แล้วก็เอามาทำกับข้าวแล้วก็เอามาทำเป็น ข้าวเลี้ยงกับคนงานที่ไปช่วยเขาทั้งหมดหรือว่าถ้าเกิดเป็นคนภาคกลางก็เรียกว่าลงแขกเกี่ยวข้าวครับผมก็มาช่วงพอดีที่เขาเลี้ยงกำลังจะออกกันพอดีเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
น่าอร่อยอะพี่ <laughs> กินอะไรกันบ้างอะ
เราไม่ได้ใช้ช้อนใช้มือเลย
นั่นไหนน่าอร่อยมากเลย เขากินอะไรกันบ้างอะ
ก็มีแต่ เนื้อหมูผักกาดพริกแห้ง ก็เท่านั้นครับเรียกว่าข้าว
กินน่าอร่อยมากเลย
<laughs> มันก็ชินมาตั้งแต่นี่นะครับอดีตเนาะ
โอ้ไม่
ถ้ากิน
กินแบบน่าอร่อยอ่ะ
ครับ
แบบดูดิ
ชาวบ้านบอกว่าถ้ากินของคนเหนือนี่เขาว่า
<laughs> ไม่อร่อย
ไม่มันหวานเกิน
มันหวานเกิน
ครับ
อ๋อคนที่กินหวานหรือกินเผ็ด
กินเผ็ดครับ
กินเผ็ด
กินเผ็ด
พริกดอยที่ผมเคยได้ยินมาโอ้โหพริกดอยนี่อย่างเผ็ดอ่ะบอกเลย
ครับ ใช่คล้ายๆกับพริกโดยอย่างนี้พริก กะเหรี่ยงเอ้ย แมวเนาะ อะไรอ่ะพริกกะเหรี่ยงพริกกะเหรี่ยง
ก็เป็นอะไรที่ยัง ผมรู้สึกดีนะว่าทุกวันนี้เราไม่เห็นการร่วมมือร่วมใจกันอย่างนี้แล้ว ในประเทศของเรามีแต่แข่งแย่งแข่งขันกัน ถ้าเราเอา ความ เป็นชาวเขาหรือว่าเอาวิถีชีวิตอย่างชาวเขาที่เขาทำลงแขกเกี่ยวข้าวหรือว่าลงมือกันช่วยกันทำงานไปไว้ในสังคมเมืองบ้างผมว่า เราก็จะ ทำให้สังคมเมืองอยู่กันอย่างมีความสุขครับไม่แข่งแย่งชิงดีกัน แล้วเดี๋ยวจะออกกันกี่โมงอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็ออก
กินข้าวเสร็จเขาไปเก็บกันตรงไหนข้างล่างเหรอครับ
ข้างล่างนู้นครับ
ข้างล่างนู้นเลยใช่ไหม
หลังดอยนี่เลยหลังดอยแล้วก็ลงไปอีก
หลังดอยนี่ก็ลงไปอีก
ครับ
ไกลอะไปไงกันนะ
ไกลประมาณสัก2 กิโล
เดินไปเหรอ
เดินไปครับ
ฮะ
เดินไปแล้วก็ขึ้นเขา ลงขึ้นเขา ประมาณสัก2 ลูก
อย่างนี้ก็ นี่เตรียมตัว เวลาไปตัดไม้ก็จะมีเห็นมีมีดมีอะไรเตรียมกันไปเลยแล้วเดี๋ยวก็จะมีเตรียมข้าวกันไปด้วยใช่ไหมพี่
ไม่เดี๋ยวมากินที่นี่ครับ
อ๋อคือเดินกลับมากินเนี่ยฮะ
ครับ
เอ้า ไม่ได้พกไปเหรอ
ไม่พกครับ
2 กิโลเนี่ยนะ
ครับ
ขึ้นเขาด้วย
ตอนนี้ประมาณ10 โมงก็มาถึงนี่ก็ประมาณสักเที่ยง
โอ้โห
สัก2 ชั่วโมง
แล้วต้องกลับไปอีกไหม
กลับไปสองรอบ
โอ้โหพี่เอ้ยแค่ผมเดินไปขาเดียวเนี่ย ไม่ต้องกลับแล้ว <laughs> พกไปกินที่นู่นนี่เลย
ครับ
ไปทางไหนพี่
วันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าชีวิตมหาวิทยาลัยไม่ได้ทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ มหาวิทยาลัยไม่เพียงให้วิชาการ แต่ยังสอนวิชาการให้ มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
หลังจากที่เราไปแอบดูชาวบ้านเขากินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ ผมกับพี่จักราก็ยืนคุยกันตรงบริเวณที่เขาใช้ทำพิธี ที่คาดว่าเราจะได้มาดูคืนนี้นะครับ ก่อนที่เราจะทะลุออกไปดูสวนไปดูไร่ของชาวบ้าน แล้ว ด้วยความบังเอิญที่ผม มีความสงสัยกับพี่จักราบอกว่า ตรงนี้เป็นสวนที่ใครจะมาทำพิธีบ้าง เขาก็บอกว่าเป็นส่วนของผู้ใหญ่เป็นเหมือนกับ หมอผีประจำบ้านนะครับ หรือว่าที่เขาเรียกว่าเป็น บุคคลสำคัญของหมู่บ้านจะเข้ามาทำพิธี แล้วผมก็เลยสงสัยต่อไปอีกว่า แล้วผมจะไปดูบ้านเขาได้ไหม
เพราะว่ามีที่ทำพิธีก็มี บ้านนี้บ้านเดียว แล้วก็บ้านบนอีกหนึ่งบ้าน เดี๋ยวครับ
บ้านนี้เหรอครับ
เดี๋ยวไปดูเลยไหม
ไปเขาทำอะไรอ่ะเขาเป็นหมอผีอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับหมอผีผู้นำหมู่บ้านนะ
แล้วเราคุยได้ครับ
คุยได้ครับ ในบ้านผม
อ๋อบ้านพี่เหรอ
ครับ ผมเป็นพี่ลูกเขยเขา
ไอเราก็ไม่น่าถามเนาะว่าไปได้ไม่ได้ แหหันมาอีกทีบอกว่าอ๋อบ้านผมไปพี่ไป
ไป <laughs>
ไปพี่ไป เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ด้วยความที่เราอยากจะบันทึกเรื่องราวให้มันลึกลงไปในสมุดโน้ตของผม ผมก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะขออนุญาตเขาเข้าไปดูในบ้าน เข้าไปดูว่า ผู้ทำพิธีผู้ที่เป็นที่เคารพของหมู่บ้านเขาอยู่กันยังไง เข้าไปในบ้านเสร็จเราก็ได้เห็นถึง ในการอยู่บ้านของเขาครับ บ้านของเขาจะมีการแบ่งสัดเป็นส่วนอย่างชัดเจนนะครับ อย่างเช่น ตรงบริเวณที่ต้องห้ามก็จะห้ามใครเข้าเด็ดขาด แล้วก็บริเวณที่นอนก็นอนต่างหาก ซึ่งแบบเป็นอะไรที่ผมตื่นเต้นมากครับ ผมเดินไปตรงนั้นไม่ได้เพราะว่าอะไรอ่ะ
คือ อันนี้ มันเป็นที่อยู่ของคนเฒ่าคนแก่คือถ้าเราไปทางนู้นน่ะคล้ายๆกับว่าแต่ที่นี่คือที่ที่สำคัญก็คือมีที่ทำพิธีเนาะขนาดผมนี่ไปจับไม่ได้เลย
อ๋อเหรอครับคน
ขนาด อยู่บ้านนี้ผมไปทำไปจับอะไรไม่ได้เลยต้องทำพิธีต้องเสียหมูอีกหนึ่งตัว
อุ้ย
ต้องเลี้ยงผีอีกหนึ่งตัว
อ๋อคือ
ครับ
ต่อให้ผมอยู่บ้านนี้
ถ้าเรา ครับ
ก็ไป
ไปจับไปเปิดประตูไม่ได้เลย
จับอะไรตรงนั้นไม่ได้
นอกจากปู่จองคนเดียวครับเปิดได้
อ๋อ บูจองสามารถเปิดได้คนเดียวเลย
ครับ ถ้าไม่มีงานอะไรก็ปู่จองก็เปิดมาได้
เอ้าเหรอครับ
ถ้าเปิดผิดเปิดปิดไม่ได้ต้อง ผิดประเพณีแล้วก็ผิด
เลี้ยงหมูอีก
เลี้ยงหมูอีก
อืม <laughs> หมูเสียอย่างเดียวเลย
เสียอย่างเดียวครับ
เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างนอกไหม แล้วเวลาผมลาเนี่ยผมใช้ภาษาว่า ไปแล้วนะ
ก
จะกลับแล้วนะ
็ อย่างที่พี่รู้นะครับผมคือถ้าเป็นภาษามุสลิมเนี่ยบูยา
บูยา บูยา
บูไดโลบู
พูดไม่ถูก ไปแล้วครับสวัสดีครับ ก็เมื่อกี้เดินมากับพี่จากาทะลุบ้าน หมู่บ้านมูเซอร์ดำมาเลยครับ แล้วก็ เราเดินมากันสักพักใหญ่ๆเราก็เห็นว่า บนภูเขานี้ครับมันเป็น ร่องร่องร่องทั้งภูเขาเลยครับทั้งภูเขาที่เห็นทั้งหมดนี่เลย ผมก็สงสัยว่า อันเนี้ย มันเป็นของใครพี่เขาบอกว่าทั้งหมดที่เห็นเนี่ยคือของชาวบ้านของมูเซอร์ดำหมดเลย เพราะว่าโครงการหลวงเขาแบ่ง วิธีการแบ่งนะครับคือจะสังเกตง่ายๆว่า มันจะเป็นร่องยาวๆลึกลงไปจนถึงข้างล่าง นะครับ หนึ่งร่อง ก็คือเท่ากับหนึ่งครอบครัวแต่จริงๆแล้วอ่ะปกติเขาจะแบ่งกันครอบครัวละหนึ่งไร่นะครับพอเราเดินเข้ามาใน ไร่ของชาวบ้านก็จะสังเกตเห็นว่า วิธีการปลูกของเขาคือเรียบง่ายมาก แบ่งเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นล็อกเป็นล็อกแล้วก็ใช้ น้ำครับจากข้างบนเมื่อกี้คุยกันนอกรอบกับพี่เขาบอกว่าน้ำเนี่ย เป็นของโครงการหลวงซึ่งน้ำตรงเนี้ยเป็นการสูบขึ้นมาแล้วก็มาใช้หล่อเลี้ยงชาวบ้านทั้งหมู่บ้านรวมถึงของโครงการรวมถึงบ้านนอแลด้วยซึ่งผมรู้สึกว่า โครงการหลวงได้ให้อะไรกับที่นี่เยอะมากนะครับแล้วก็ชาวบ้านที่เนี่ย หลังจากที่เขา มีอาชีพตรงนี้เสร็จปุ๊บก็เหมือนกับว่าเขาจะ อารมณ์ดีเนาะทักเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส อาจจะเป็นเพราะว่า1อากาศดี2มีอาชีพมีรายได้นะครับ ก็ทำให้ผมรู้สึกว่าการมาเยี่ยมเยียนชาวบ้านเนี่ยทำให้รู้สึก ถึงความ สดชื่น ซึ่งไม่ค่อยได้สัมผัสมากมานานแล้วกับความสดชื่นความน่ารักอย่างนี้นะครับ ซึ่งคนที่มาเที่ยวพยายามจะ ต้องสังเกตชาวบ้านด้วย คือถ้าสมมติว่าเราเห็นเขา friendly กับเรา เราอย่าไป ใกล้ชิดกับเขามาก คือที่ผมหมายถึงว่าอย่าไปใกล้ชิดกับเขามากคือ อย่า เหมือนว่าตัวเองเป็นกลุ่มเดียวกับเขาไม่ใช่ครับเราก็ยังเป็นผู้เยือนอยู่ดี ฉะนั้นผู้เยือนที่ดีนะครับ ในการมาเที่ยว ที่ไหนก็ตาม เราจะทำอะไรเราต้องขออนุญาตเจ้าของบ้าน ถ้าเขาเจ้าของบ้านเขาอนุญาต เราถึงจะเข้าไปคุยเข้าไปร่วมกิจกรรมกับเขาได้นะครับ ตรงนี้ฝากไว้ อย่างนี้เดี๋ยว งั้นผมอาจจะแบบ ขออนุญาตเดินดูในบ้านในหมู่บ้านนี้ได้ใช่ไหมครับพี่
ได้ครับ
ได้ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับพี่ แล้วคืนนี้ผม มาแอบดูได้ไหม
ได้ครับ แต่
<laughs>
งั้นนี่ผม ได้อยู่ไม่ได้อยู่นี่นะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมเข้ามา
เข้ามาเลยเดี๋ยวผมจัดให้ผู้ช่วยไว้
เอง อ๋อแต่ผมสามารถที่เข้ามานั่งดูไม่มีข้อห้ามอะไรใช่ไหม
ได้ ไม่มีครับ เดี๋ยวผมบอกให้ผู้ช่วยกับอบต.
ได้ครับขอบคุณมากเลยครับพี่
วันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าชีวิตมหาวิทยาลัยไม่ได้ทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ มหาวิทยาลัยไม่เพียงให้วิชาการ แต่ยังสอนวิชาการให้
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ตอนนี้มานั่งอยู่ที่บ้านขอบด้งครับ เพราะว่าจากที่เมื่อเช้า พี่เขาบอกว่าคืนนี้ก็จะมี พิธีกรรมคือการเต้นของคนที่นี่ มาก่อนเวลา มาตั้งแต่6 โมง แล้วก็ มานั่งแบบ เกร็งๆ <laughs> ทำอะไรไม่ถูก ไม่รู้จะไปไหน ไม่รู้จะคุยกับใคร เพราะพี่เขาไม่อยู่แล้ว มาคนเดียวทื่อๆเลย ก็นั่งรอเมื่อกี้แอบถาม ชาวบ้านไปนิดนึงว่าเขามีพิธีกันตอนกี่โมง เขาบอกว่า ตอนเนี้ยพิธีรอกินข้าวอยู่ พอกินข้าวเสร็จ ก็จะมี เริ่มชาวบ้านก็จะเริ่มออกจากบ้าน เข้าไปที่ตรงจุดที่เขารวมพลกัน ตรงนู้น อ๋อคือให้มันอุ่นไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs>
ต้นเตรียม ต้มน้ำชาไว้
อ๋อเดี๋ยวมันต้องมีน้ำชาด้วย
ครับต้ม ให้ผู้นำหมู่บ้าน
ครับ
มาทำพิธีครับ
อืม นานไหมครับพิธี
เดี๋ยวไม่นานก็เดี๋ยวอบอันนี้อยู่ครับ
รอให้มันติดไฟ
อ๋อ
20 นาทีครับ
เขาทำอะไรกันบ้างอะครับ
นะครับ
เขาทำอะไรกันบ้างอะครับคืนนี้ นั่งคุยไปกับพี่ ชาวบ้านไปสักครู่ใหญ่ๆครับ อยู่ดีๆเราก็ได้ยินเสียง แตรหรือว่าที่เขาเรียกว่าเป็นเครื่องเป่าโบราณของทาง ชาวเขาเขาอะนะครับโดยที่เรายังไม่ทันตั้งตัว ใดๆเลย หันไปอีกทีก็มีผู้ใหญ่แล้วก็มี พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเดินถือเทียนมาพร้อมกับเป่าตาม คือเป็นเครื่องเป่าที่เดินตามเทียนมาก่อนนะครับ จากนั้นเขาก็เอาเครื่องเซ่นไหว้ทั้งหมดมา ตั้งอยู่ตรงบริเวณที่ทำพิธี เราเองก็ ช่วงเวลานั้นเราก็ตื่นเต้นแล้วครับไม่รู้จะทำยังไงก็ได้แต่เฝ้า ดูสถานการณ์แล้วก็ปล่อยให้พิธีกรรมของเขาดำเนินต่อไปโดยที่เรา ทำตัวเป็นผู้ดูที่ดีครับดูอย่างเงียบๆสงบแล้วก็ปล่อยให้พิธีกรรมเขาเดินต่อไปครับ
啊，我去走，那包括我那包子，那个就是我嘛，这个话就是，我帮忙弄进去，可弄嘛我早就。
ตอนนี้เขาทำอะไรกันนะครับ อันนี้คือเขาก็เต้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอครับ
ครับ
อ๋อคือก็คือกะระยะเอาเองกะเวลาเอาเองใช่ไหมครับ
กับเวลาเอาเองครับ
อืม อ๋ออย่างนี้ก็แล้วเขาก็เต้นอย่างนี้วนไปเรื่อยๆเรื่อย
ครับ
ๆอย่างนี้เขาเรียกว่าพิธีอะไรครับทำบุญเหรอครับ
ทำบุญครับ
อ๋อ อันนี้คือทำบุญนี่ คือเฉพาะภายในหมู่บ้านอย่างนี้ครับ
ครับภายในหมู่บ้านครับ
อืม แล้ว ผมสังเกตทำไมไม่มีผู้หญิงมาครับ
ไม่มีครับผู้หญิงไม่มีครับตอนปีใหม่ครับมีผู้หญิงครับ
อ๋อต้องตอนปีใหม่ถึงจะมีผู้หญิงอันนี้ทำบุญอย่างนี้ไม่มีผู้หญิงนี่เขาเต้นเป็นกันทุกคนป่ะครับ
เต้นเป็นทุกคนครับถ้าเป่านี่ แค่มี4
อ๋อ
คน
อืมแต่คือชาวบ้านก็จะเต้นกันอย่างนี้เป็น
เป็น
เราได้นั่งดูพิธีกันมาสักครู่ใหญ่ๆแล้วครับ เห็นเขาก็เป่าแล้วก็เต้นรำกันรอบตรงจุดบริเวณทำพิธี เครื่องเป่า มีเสียงที่ น่าสนใจมากครับเป็นเสียงที่ จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นเมโลดี้อะไรที่ เพลินเหมือนกับดนตรีสมัยใหม่นะครับแต่เพียงแต่ว่าเป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เรารู้สึกนิ่งแล้วก็สงบได้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอะไรกำลังเข้าตัวผมอยู่คือเหมือนกับผมกำลัง โดนสะกดจิตจากเครื่องเป่าชนิดนี้ครับ มันจึงทำให้ผม เลี่ยงไม่ได้ที่ผมจะต้องเข้าไป พูดคุยสอบถามกันสักหน่อยครับว่าจริงๆแล้วเจ้าเครื่องเป่าเนี่ยเขาเป่ากันได้ยังไง ตอนนี้ก็ เต้นไปเรื่อยๆครับ เขาบอกว่าเต้น ไปสักพักใหญ่ๆ พิธีก็จะเป็นการ เนี่ยครับมีใน กระจาด ก็จะมีของเซ่นไหว้ ที่เขาได้เตรียมมา แล้วก็มีเทียน แล้วจากนั้นก็ มีการ คือวิธีการคือเต้นแล้วก็เป่าเครื่องเป่า ซึ่งเป็นเครื่องเป่าโบราณ เขา บอกผมว่าเครื่องเป่ามีคนตอนนี้คนเป่าได้3คน ก็มีคนฝึกบ้างแต่คือที่นี่อย่างที่บอกตั้งแต่อย่างที่เคยคุยตอนเช้าก็คือว่า จะไม่ใช่แบบเป็นการสอนต่อสอนแต่ว่าคือแบบใครอยากเรียน ก็จำเอานะครับ ซึ่งคนเป่าก็จะเห็นเนี่ยตอนนี้มีคนเป่าอยู่แค่2คน นั่งข้างๆได้ไหม
ได้ครับ
อยากเห็นว่าเขาเป่ายังไง
ครับได้ครับ
ได้ครับ
ครับได้นั่งใกล้ๆ
นั่งใกล้ๆได้ใช่ไหมอยากเห็นว่าเขาเป่ายังไง
ครับ ไปนั่งใกล้ๆได้ครับ
ในที่สุดผมก็กระจ่างครับ เพราะว่าจากย้อนกลับไปเมื่อตอนเช้าที่เราคุยกันกับพี่เขานิดหน่อยว่าเครื่องเป่าเขาเป่ากันยังไงมีวิธีสอน มีวิธีการสอนยังไง ก็ได้ความสรุปว่า จำครับจำสถานเดียวเท่านั้นเพราะจากที่ผมนั่งใกล้ๆผมเองก็ยังไม่รู้จริงๆครับว่า เขาเอาอะไรเป็นตัวยึดว่าต้องเป่าแบบนี้นิ้วจะต้องไปแบบนั้น นิ้วจะต้องเข้าช่องนั้นผมก็สงสัยผมก็ยังถามเขาย้ำคำถามเดิมอยู่ตลอดเวลาว่า คุณลุงรู้ได้ยังไงว่ามันจะต้องเป่าอย่างนี้เขาบอกว่าเขาไม่รู้หรอกเขาจำ เขาฟัง เขานึกแล้วก็เขาใช้ความรู้สึกทั้งหมด จากที่เขาได้เรียนรู้จริงจาก ผู้เฒ่าพ่อเฒ่า จากที่เขาเห็นตั้งแต่เด็กเขาบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่สอนเขาทำให้เขาเป่าเครื่องเป่านี้ได้ผมเลยเข้าใจเลยครับว่า ทำไมเครื่องเป่าเนี่ย ถึงอยู่ได้ถึงมีคนเป่าได้แค่2หรือ3คนเท่านั้นเพราะว่าถ้าคุณคิดอยากจะเป่าเจ้าเครื่องเป่านี้จริงๆ คุณต้องมีความพยายามอย่างสูงมากครับ สูงถึงสูงที่สุดเพราะคุณจะต้องจำมัน จำแทบตลอดชีวิตก็ว่าได้เพราะว่าคนที่เป่าจริงๆเนี่ยกว่าเขาจะเป่าเก่งขนาดเนี้ยเขาใช้เวลาทั้งชีวิตครับ หนึ่งก็เป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมาย เราได้มีโอกาสได้มาเห็นประเพณีอันงดงามแบบนี้นะครับถึงแม้มันจะไม่ใช่เป็นประเพณีใหญ่เหมือนตามรายการท่องเที่ยวอื่นๆแต่นี่ คือประเพณีจริง ชีวิตจริงแล้วก็เป็นวิถีชีวิต ที่เขาได้สืบทอดต่อๆกันมาแบบจริงๆจังๆ แล้วก็เป็นพิธีที่แบบว่าไม่ได้มีการเซตหรือว่าไม่ได้มีการจัดทำ กัน สำหรับผมรู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างมากครับที่ได้มาเห็น แล้วก็ ถือว่าเป็นการมาที่คุ้มค่า แล้วก็พรุ่งนี้เราคงได้เห็นอะไรที่คุ้มค่าเหมือนกับคืนนี้เช่นกันนะครับ พิธีก็คงปล่อยให้ทางพิธีเขาได้ดำเนินการต่อไปเพราะว่าเดี๋ยวคงมีอีกสักพักใหญ่ๆกว่าเขาจะเสร็จพิธีวันนี้เราก็คงต้องขอตัวกันไปก่อนดีกว่าปล่อยให้พิธีเขาดำเนินกันไปต่อนะครับ เรามาที่นี่ เรามีของฝากกลับบ้านแล้ว เอากลับบ้าน เอาไปเล่นกันไปอีก ตอนนี้น่ารัก แต่ตอนโตอาจจะน่ารัก